กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดวันที่ สิบหก มีนาหกห้านะครับ เลขปลดหนี้นะครับ เลขปลดหนี้นะครับ งวดนี้ให้มานะครับ ท่านผู้ชม สามตัวบนนะครับ ให้หลักศูนย์นะครับ เด่นศูนย์วิ่งศูนย์นะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ สอง แปด นะครับ สองตัวล่างนะครับ ให้หลักหนึ่งนะครับ ชอบหนึ่งงวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม เด่นหนึ่งวิ่งหนึ่งนะครับ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ ท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ โชคดีเฮงๆนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหก มีนาหกห้านะครับ เลขมหาเฮงนะครับ เลขมหาเฮงนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ศูนย์ เก้า เจ็ด หก ศูนย์ เก้า เจ็ด หก ศูนย์ เก้า เจ็ด หก นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขมหาเฮงนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับชาแนลของเราแค่สื่อกลางนะครับท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ชอบเลขไหน ชอบอาจารย์ไหน ชอบสำนักไหนนำไปลุ้นกันนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับ งวดวันที่ สิบหก มีนาหกห้านะครับ ชอบก็ตามเลขที่มีมานะครับ ชอบก็ตามเลขที่มีมานะครับ งวดวันที่ สิบหก มีนาหกห้านะครับ แอดนุ่นจินตนานะครับ สองตัวนะครับ เน้นนะครับท่านผู้ชม สองตัวเน้นนะครับ แปด สาม เจ็ด สอง แปด เก้า แปด สาม เจ็ด สอง แปด เก้า นะครับ ล่างนะครับ หก แปด หก แปด หก แปด นะครับ ตัวกันนะครับท่านผู้ชม เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดนุ่นจินตนานะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ โชคดีมีโชคนะครับ หมานหมานเฮงเฮงทุกทุกท่าน ทุกทุกคน อย่าเจ็บ อย่าจน รวยรวยรวย สวัสดีครับ